กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศ พ่อแม่พี่น้องเองก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเตียงก็สิพาพี่พาน้องลงไปทางวัดป่านาคาธิบดีศรีสุทโธก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางย่าอินเพิ่นเนาะ เพิ่นโทรมาบอกบ่าวเตียงว่าให้บ่าวเตียงนี่เอาซองไปซอยแจกแหน่ว่าซั่น เพิ่นคงสิมีงานอีกอยู่แล้วอยู่วัดพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวเตียงกะบ่พลาดพี่น้องเอ้ย เรื่องบุญเรื่องศีลนี่กะเนาะ พี่น้องคนใดอยากทำบุญให้กับวัดเนาะ มักทำบุญอยู่วัดอยู่วากะบ่ควรพลาดคลิปนี้พี่น้องเอ้ย ไปลุ้นไปเบิ่งไปชมนำกันเลยว่า เพิ่นสิเฮ็ดบุญหยังเนาะ แล้วกะซองนี่มีจักซอง แล้วกะเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับหยังแหน่รอบนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะไป บ่เว้าหลายยายกันห่าง ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย วัดป่านาคาธิบดีศรีสุทโธเนาะ อยู่นครไกรสรพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้บ่าวเตียงก็มาฮอดทางเข้าวัดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ วัดป่านาคาธิบดีเนาะ ศรีสุทโธพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นครไกรสรพรหมวิหารเนาะ วัดป่าบ้านธาตุอิงฮังก็แม่นพี่น้องเอ้ย ไป เข้าไปข้างในพุ้นแหละ ฝนตกรินโปรยปรายคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ โอ้ยเนาะ ตกดีขนาดฝนก็ได้ปีนี้พี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อึ๊บ โอ้ ไผเด้เอาควายเข้ามาเลี้ยงพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เนาะ มีฮอดงัวฮอดควายอยู่วัดก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ น่าจะชาวบ้านใกล้ๆแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ย่าเพิ่นอยู่ไสพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันก่อน ป้า ฝนก็ตกรินโปรยปรายพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ย ป้า มืดฟ้ามืดฝนเนาะ โอ้ เดี๋ยวไปหาย่าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ ฝนก็ตกเบิดมื้อเบิดเว็นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ป้าติโต น้ำอังร่องอะเล่งเนาะ ป้าติโต พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเข้าไปหาย่าเพิ่นนำกันเนาะ พี่น้องเอ้ย ศาลาเพิ่นยังบ่แล้ว เพิ่นก็อยู่ในเต็นท์นี่แหละเนาะ เวลาปฏิบัติธรรมก็ได้พี่น้องเอ้ย เปียกเปียกแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ เปื้อนเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีย่า สบาย <laughs> โอ้ ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะย่าเนาะ โอ้ โดย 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 <laughs> โอ้ เนาะ อันนี้ยังบ่ได้เก็บอยู่เนาะย่าเนาะ
ว่าสิเก็บอยู่แหละ มันยัง
โอ้ โดย อันรอบนี้นี่ซองหยังเนาะย่า
เฮ็ดงานผ้าป่าสมทบทุนสร้าง
โอ้
สร้างห้องน้ำ
เดี๋ยวขออนุญาตเนาะ
สร้างห้องน้ำหรือห้องสุขา เฮ็ดผ้าป่าสมทบทุนสร้างสุขาห้องน้ำเนาะ
ห้องน้ำรอบนี้
<coughs> บ่แม่นวัดนี้ อีกวัดหนึ่งพุ้น วัด แต่มันเป็นเขตนี่ เพราะว่าอาตมาเป็นคน
อ๋อ
ปกครองภายในเขตนี้
เจ้าภาพ เจ้าภาพ
แม่น เป็นเจ้าภาพ
เป็นชื่อว่าวัดหยังอะเนี่ย
วัดบ้าน วัดอินทรีย์เชียงใหม่ บ้านนากอย เขาทางคำสว่างพุ้น
นากอยอัน
นากอยนี่แหละ
เลยอันหลัก 35 มาแล้วเลี้ยวขวาหั่นเนาะ โอ้
แม่น เพิ่นยังลำบาก เพิ่นก็อยู่ บ่มีหยัง
โอ้
ห้องน้ำห้องท่าหายาก
โดย โดย โดยๆ
สองห้อง ห้องน้ำเก่า
อันนี้นี่ห้องน้ำ
เฮ็ดห้องน้ำ
ผ้าป่าไปเลย
เฮ็ดผ้าป่า
โอ้ แต่ว่า
ซอยเพิ่น
ทางอันน่ะ ทางย่าบ่สิเอาไป อันเป็นคือคล้ายๆ ไปบ้านห้วยยางนี่บ่ย่า
แม่น
แม่นแบบนั้นเนาะ โอ้ โดย โดย เดี๋ยวขออนุญาตเนาะพี่น้องเนาะ จักซองย่าเฮ็ดรอบนี้
มีข้อยพิมพ์อยู่ประมาณ 1,500
1,500 ซองพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้นี่ได้แจกจ่ายไปหลายแน่สมควรแล้วบ่
ประมาณเป็นพันแหละ
โอ้ ยังเหลือประมาณ 400-500 เนาะ โอ้ โดย โดย มื้อวันที่เท่าไหร่ย่า
วันที่ 14 วันอาทิตย์ที่ 14 เดือน 8
วันอาทิตย์วันที่ 14 เดือนสิงหาคมนี่แหละ
สิงหาคม
โดย อ๋อ อาทิตย์สิฮอดนี่เนาะ
แม่น
และเป็นมื้อไปทอดพอดีมื้อนั้นน่ะ
ไปทอด
โอ้ พี่น้องเอ้ย โดย โดย นี่แหละ อันนี้ย่าอันเอาให้เฮานี่จำนวน
20 ซอง
20 ซองเนาะ
โดยประมาณนั้นแหละ
อ๋อ โอเค พี่น้องเอ้ย กะจำนวน 20 ซองเนาะ อยู่ในวันที่ 14 สิงหาคม ค.ศ. 2022 เนาะ ตรงกับอันน่ะมื้อวันอาทิตย์ พี่น้องเอ้ย แฮม 2 ค่ำเนาะ เดือน 9 ลาว พี่น้องเอ้ย โอเค
ไปซอยเพิ่นเนาะ เฮาก็พอ เฮาก็ว่าเฮาก็ทุกข์อยู่ดอก แต่ว่าเฮาก็พออยู่ได้
ทางนี้ก็ ຕ້ອງການຄວາມອັນຊ່ວຍເຫຼືອຢູ່ຄືກັນ.
ຊ່ວຍເຫຼືອຢູ່ ຜູ້ໃດມາຊ່ວຍເຫຼືອກໍຜ່ານ.
ໂອ້ ແຕ່ວ່າທາງນັ້ນໄປແຮງໜັກກວ່າເນາະ.
ໜັກກວ່າ ເພິ່ນກໍແຮງລຳບາກກວ່າເຮົາຫັ້ນນະ ຂອງບ້ານນອກ ບ້ານນອກອີ່ຫຼີ.
ແມ່ນ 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 ກໍເລີຍຢາກໄປຊ່ອຍທາງນັ້ນນຳເນາະ ຍ່າເນາະ.
ເສັ້ນທາງເຂົາ
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ຝົນມັນຊິເຂົ້າໄດ້ຫຼືບໍ່?
ຖ້າຝົນບໍ່ຕົກກໍໂອເຄຢູ່ຍ່າເອີຍ ເພາະວ່າອັນຂະນ້ອຍກໍໄປເລື້ອຍຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານຫັ້ນເນາະ. ບ້ານນາກອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ ພຸ້ນແຫຼະ ຜ່ານນາບ່າວລາວໄປພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ວ່າຊິເຂົ້າເສັ້ນນີ້ ຊິເຂົ້າທາງຊອກວ່າງ ວັດຍາແລ ວັດອາຈານບົວແລ ເຂົາໄປຫັ້ນ ມີເສັ້ນໃໝ່ ເຂົາເຮັດໃໝ່ ເຂົາເຮັດຂົວເລີຍແຫຼະ ພໍໄປໄດ້ຢູ່ເຂົາວ່າ.
ສົມມຸດວ່າຍ່າຊິໄປທອດນີ້ ໄປເສັ້ນໃດຍ່າ ຂຶ້ນໄປທາງຊີໂນ ຫຼືວ່າ?
ບໍ່ ເຂົ້າໄປນີ້ ເຂົ້າໄປນີ້ ເຂົາຢູ່ຊອກວ່າງນີ້.
ໂອ້
ຂ້າງວັດຍາແລນະ ຂ້າງວັດທີ່ລິມທາງ.
ເຂົ້າພຸ້ນບໍ່? ເຂົ້າທາດ ອັນທາງທາດນີ້ ທາງພຸ້ນສິມພີ້ໄປໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ມີທາງ
ໄປ. ໄປທາງນີ້.
ເອີ ໄປທາງພີ້ ໂຄ້ງພີ້.
ອໍ
ໂຄ້ງພີ້ ແລ້ວເຂົ້າຊອກວ່າງ ເຂົ້າຊອກວ່າງ.
ອໍ ຊອກວ່າງຫັ້ນ.
ເສັ້ນທາງຕັດໃໝ່ນັ້ນ.
ອໍ
ເຂົາເຮັດຂົວແລ້ວ ຂົວ ແຕ່ກ່ອນມັນມີຂົວແລ້ວໄປບໍ່ໄດ້ເດ້ ເຂົາເຮັດຂົວແລ້ວມັນໄປໄດ້ແລ້ວ ເຂົາໄຕ່ແລ້ວ.
ແຕ່ວ່າຊິດີກວ່າທາງນີ້ບໍ່?
ດີກວ່າຄຳສະຫວ່າງ.
ຄຳສະຫວ່າງອີກ. ໂອ້
ແລ້ວມັນໃກ້ກວ່າກັນ.
ໂດຍ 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 ປະມານຈັກໂມງຍ່າເນາະ?
ກໍປະມານ 8 9 ໂມງເຄິ່ງ.
ປະມານ ໂດຍ ໂດຍ ຕາມໃບນີ້ແຫຼະເນາະ ປະມານ 9 ໂມງເຄິ່ງ. ມື້ນີ້ກໍວັນທີເທົ່າໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ?
ມື້ນີ້ວັນທີ
ວັນທີ 7 ແຫຼະ.
7 ບໍ່?
ໂດຍ ວັນທີ 14 ກໍຍັງເຫຼືອອີກ 6-7 ມື້ເນາະຍ່າເນາະ. ຍັງມີເວລາອີກອາທິດໜຶ່ງ. <laughs> ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ອັນນີ້ຄືບໍ່ໄດ້ແມ່ນເຂົ້າວັດນັ້ນປ່ານາຄານີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່
ໄປຊ່ວຍ
ໄປຊ່ວຍອີກວັດອື່ນເນາະ ວັດບ້ານນາກອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ຄືຫ້ອງນ້ຳຢ່າງດຽວເລີຍບໍ່ຍ່າ? ໂອ້
ສົມທົບທຶນສ້າງຫ້ອງນ້ຳ.
ໂດຍ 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 ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍມີແຕ່ໃນນັ້ນແຫຼະເນາະຍ່າເນາະ. ດຽວຕອນເຊົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ວັນທີ 14 ເນາະ ຕົງກັບວັນອາທິດ ດຽວບ່າວຕຽງກໍໄປ ຂະນ້ອຍໄປລັດຢູ່ພຸ້ນໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ ໄດ້
ເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ເພາະວ່າເພິ່ນກະ ເພາະວ່າບ້ານບ່າວຕຽງນີ້ຢູ່ເຢື້ອງໆທາງພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຕຽງຊິໄປທາງຫຼັກ 35 ພຸ້ນ ແລ້ວໄປລັດຢູ່ທາງເຂົ້າເນາະ.
ຄັນເຂົ້າມາໄດ້ແທ້ໆ ເຂົ້າມາທາງພີ້ບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ໂດຍ
ຄືລັດມາທາງພີ້ເລີຍບໍ່ໄດ້ບໍ່? ມັນມີບໍ່ທາງລັດມາ?
ລັດໄປນີ້ເລີຍບໍ່ຍ່າ? ບໍ່ໄດ້.
ບ້ານບ່າວຕຽງທອງເຂົ້າມານີ້ ມັນມີເສັ້ນທາງຄອນແຕ້ຫຼືຫຍັງມັນບໍ່ມີບໍ່?
ອັນເຂົ້າໄປນາກອຍຫັ້ນບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຍ່າ ລົດໃຫຍ່ນະ ຖ້າລົດຈັກນະພໍໄປໄດ້ ແບບວ່າມັນແບບຍາກຫັ້ນນະ ທາງນ້ອຍໆ ແລ້ວກໍພໍບຸໄປໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າລົດໃຫຍ່ ລົດໄຖກໍຍັງຍາກຢູ່.
ມີອອກໄປທາງຄຳສະຫວ່າງ.
ໂດຍ ມີແຕ່ເຂົ້າຄຳສະຫວ່າງຢ່າງດຽວທີ່ພໍໄປໄດ້ນີ້ ນອກຫັ້ນກໍ ເພາະມັນຕ້ອງລັດທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາໄປ.
ເອົາ ໄດ້ຊັ້ນແຫຼະເນາະ ຂ້ານ້ອຍກັບປະເດີຍ່າເດີ. ໂດຍ ໂດຍ <laughs> ເຈົ້າ. ກໍໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຕຽງກໍຊິຂໍໂຕເດີນທາງກັບກ່ອນບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍເອົາເນາະ ຕາມນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຜູ້ໃດຢາກທຳບຸນເຂົ້າວັດບ້ານນາກອຍເນາະ ນະຄອນໄກສອນພົມວິຫານ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ເພື່ອສົມທົບທຶນ ເພິ່ນເຮັດຜ້າປ່າໄປທອດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ທາງວັດປ່ານາຄານີ້ແຫຼະ ເອົາໄປທອດພຸ້ນ ເພື່ອຊິເຮັດສົມທົບທຶນສ້າງຫ້ອງນ້ຳເນາະ ຫ້ອງນ້ຳວັດບ້ານນາກອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກະບໍ່ມີຫ້ອງນ້ຳໃຊ້ວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຕາມນັ້ນເນາະ ມີແຕ່ຈັບຈອງກັນໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນລະເລັກຄົນລະໜ້ອຍ ຄົນລະ 100 ບາດ 200 ບາດ ຄົນລະເທົ່າໃດກໍແລ້ວແຕ່ເນາະ ທີ່ພີ່ນ້ອງມີໃຈໃສ່ສັດທາ ຄົນລະຊອງ ຝາກເງິນມາໃຫ້ບ່າວຕຽງກໍໄດ້ ດຽວບ່າວຕຽງກໍຊິຂຽນຊື່ໄວ້ໃຫ້ວ່າ ອັນນ່າ ມີຊື່ຈັ່ງໃດ ແລ້ວກໍຈຳນວນເງິນນີ້ເທົ່າໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວບ່າວຕຽງກໍຊິຈົດໆໆໄວ້ໃຫ້ ແລ້ວກໍຮອດມື້ ແລ້ວກໍບ່າວຕຽງກໍຊິເອົາມາຖວາຍເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍມີແຕ່ຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະເນາະ ທີ່ບ່າວຕຽງເຄີຍເອົາມາມອບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົ້າ ບັດນີ້ກໍບ່າວຕຽງກໍຊິຂໍໂຕລາພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປໄວມາໄວ ມື້ນີ້ກໍຝົນຕົກ ກໍຊິມີວຽກໄປຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍມີແຕ່ປະກາດ ຜູ້ໃດຢາກໃສ່ຊອງກໍມີຈຳນວນຈຳກັດເດີພີ່ນ້ອງເດີ 20 ຊອງເທົ່ານັ້ນເນາະ ຫຼືວ່າ 20 ຊອງ ຈຳນວນຈຳກັດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຕັມແລ້ວເຕັມເລີຍ ເບິດແລ້ວເບິດເລີຍເນາະ. ຖ້າວ່າຜູ້ໃດອັນມີທີມງານ ຫຼືວ່າຄອບຄົວຢູ່ນຳກັນຫຼາຍໆຄົນ ກໍຂຽນຊື່ມາ ແລ້ວກໍລວມກັນຊອງໜຶ່ງກໍໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວຕຽງກໍຊິຈົດໄວ້ໃຫ້. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍມາຕໍ່ກັນເລີຍບັດນີ້. ອັນມີອ້າຍຄົນໜຶ່ງເພິ່ນມີເຄື່ອງມືສອງເນາະ ຝາກມາໃຫ້ບ່າວຕຽງໄປບໍລິຈາກໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເນາະ ເພິ່ນກໍຢູ່ໃນບ້ານທາດອິງຮັງນີ້ແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ກຳລັງຊິເຂົ້າໄປເຮືອນເນາະ ດຽວເຂົ້າໄປເບິ່ງວ່າມີໜ້ອຍມີຫຼາຍສ່ຳໃດພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກໍຄືພະທາດອິງຮັງເນາະ ນະຄອນໄກສອນພົມວິຫານ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຕຽງກະມາຮອດເຮືອນເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ເພິ່ນຢູ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີ <laughs> ມາເອົາເສື້ອຜ້າ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ເຮືອນເພິ່ນ ປ້າ ເຮືອນກຳລັງໃຫຍ່ຫຼັງເຕດີເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປ້າ ໂອ້
ເອົາລູກມາຕົວນີ້ບໍ່?
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖົງລາຍບັກໃຫຍ່ເນາະ. ສະແດງວ່າເອົາມາໄວ້ແຕ່ເຫິງເຕີບເນາະ. ໂດຍ ສະແດງວ່າເກັບໄວ້ແຕ່ເຫິງອີ່ຫຼີເນາະ.
ບໍ່ ຫາກໍເກັບໄວ້ປະມານ ແລ້ວ.
ບໍ່ ອໍ ມີເຄື່ອງຜູ້ໃຫຍ່ບໍ່ ຫຼືວ່າເຄື່ອງເດັກນ້ອຍ?
ເຄື່ອງໃນຕູ້ແດ່ນະ.
ອໍ ຜູ້ເຖົ້ານຳແດ່.
ເອີຍ ເຄື່ອງໃນຕູ້ແລ້ວຕົວນີ້ ເຄື່ອງເສື້ອແຂນຍາວແລ້ວຕົວນີ້ນະ.
ຄືຍັງໃໝ່ແທ້ນີ້ເນາະ.
ຂອງແມ່ເຖົ້າເດ້ ຍັງເຊັດໂຕນຢູ່ນະນີ້ຫັ້ນ.
ເອົາເດີ ແມ່ຕູ້ໃຫ້ເດີ.
ເອີ ເຄື່ອງລາວນີ້ຫັ້ນ ເກັບໄວ້ເພື່ອມ້າງເຮືອນເດ້.
ອໍ ຊິເຮັດເຮືອນໃໝ່ອັນນີ້ເນາະ. ອໍ ເຮັດສອງຊັ້ນເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ ພິລຶກພິໂລ. ບ່າວຕຽງທອງ.
ເອີ ນີ້ ເອົ້າ ລູກຄົນກ່ອນ ມອດກ່ອນ.
ເພິ່ນຍັງຮື້ຍັງຄົ້ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າຢ້ານມັນສັບສົນກັນ ມີເຄື່ອງທີ່ຍັງໃຊ້ໄດ້ ແລ້ວກະເຄື່ອງທີ່ແບບຍັງເອົາຢູ່ຫັ້ນນະ ແລ້ວກະໂຕທີ່ບໍ່ເອົາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຄື່ອງແມ່ຕູ້ເພິ່ນນຳເນາະ. ໂອ້ ໃນໝູ່ບ້ານນີ້ກະທາງ ຫຼືວ່າຖະໜົນຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນທາງຄອນກຣີດເນາະ ຮຽບຮ້ອຍ ປາໂທ້ ສະດວກສະບາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ <laughs> ອໍ ໂດຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເອົາເທົ່ານີ້ກ່ອນກໍໄດ້. <laughs> ໂອ້ ແມ່ຄ້າຂາຍກົບກໍມີ. ໂອ້ <laughs> ໂອ້ ກະສອບໃຫຍ່ດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອໍ ອັນນັ້ນກໍແມ່ນ ໂອ້
ແມ່ນໝົດຫັ້ນແຫຼະ. ແມ່ນໝົດ.
ຜູ້ມັນເລືອກອອກນະ ມັນບໍ່ທັນລະຈື່ຮອດຖົງ ມັນລືມ ມັນແຕ່ເຫິງ.
ແມ່ນແລ້ວ ບໍ່ ຄົນມັນເລືອກແມ່ນເລີຍແຫຼະ ຕົວນີ້.
ໂດຍ ຄືຍັງໃໝ່ແທ້.
ມີແຕ່ມາຕົວໃໝ່ໄດ໋.
ເສື້ອຜ້າເດັກນ້ອຍບໍ່ຕົວນີ້?
ແມ່ນລະ ເສື້ອຜ້າ
ໂອ້
ເດັກນ້ອຍຜູ້ໃຫຍ່ປົນກັນຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສອງກະສອບ ອຶບ
ຢ້ານມັນປຽກ ຕ້ອງມັດເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ດຽວມັດກ່ອນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເຂົາເຈົ້ານະ
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຖົງ
ມີຮອດສິ້ນໄໝພຸ້ນນະ. ໂອ້ ຄັກອີ່ຫຼີນີ້ ມັນກໍຊິບໍ່ຮອດເໜືອພຸ້ນແລ້ວນີ້. <laughs> ໂອ້ຍ ເລືອກໃຫ້ເມຍບ່າວຕຽງເອງນີ້ແລ້ວເນາະ.
ເດ້ ຖົງນັ້ນກໍແມ່ນ.
ໂອ້ ແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ໂດຍ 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 ດຽວເດີ ອຶບ อ๋อ พี่น้องเอ้ย บัดนี้เต็มหลังรถ
พี่น้องเอีย
โอเค โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งเบิดทั้งมวลได้เลย สี่ห้ากระสอบบัดนี้ ป๊าดโต โอ้ เจ้าของเฮือนเพิ่นก็จักชื่อหยังอันนี้เนาะ
ชื่อคำพัน
บ่ ไปซะบัดนี้เนาะ ขอบใจหลายๆ เด้อ ทางเอื้อยหยังเกาะ เจ้าของเฮือน
เอื้อยแฮด อ้ายพัน
เอื้อยแฮด อ้ายพัน โอ้ ขอบใจหลายๆ เด้อ เอาบุญนำกันรอบนี้เนาะ อันนี้ลูกสาวบ่ หลานสาว โอ้ โดย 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 ขอบใจหลายๆ เนาะ ทางเอื้อยใหญ่เพิ่น <laughs> ไปซะบัดนี้พี่น้องเอ้ย ผู้อ้าย อันนี้ก็จะ อันน่ะ อ้ายพัน โอ้
นั่นแหละ สร้างวัดป่า
อ๋อ อันอ้ายนี่บ่เฮ็ดวัดป่านะคะ
นั่นแหละ
โอ้
เฮือนกับวัดนี่ก็สร้างคู่กันไปเลย
โดย โดย เฮ็ดเฮือนนำพร้อม เฮ็ดวัดนำพร้อมเนาะ <laughs> คือดีแท้ โดย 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 ไปพี่น้องเอ้ย เอา ขอบใจหลายๆ เด้อ วันนี้เด้อ โอ้ โดย <laughs> ไปพี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง บ่าวเตียงก็ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะ ทางยายเอื้อยใหญ่ใจดี ก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ย สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะ เพิ่นก็อยู่บ้านธาตุอิงฮังพี่น้องเอ้ย นครไกรสรพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขตเนาะ เพิ่นก็เครื่องเก่าของลูกของหลานของแม่เฒ่าปู่ย่าตายายเพิ่นก็ที่เพิ่นมันหลายแล้ว เพิ่นก็เก็บเก็บเก็บสะสมไว้ ก็เพิ่นมามอบให้บ่าวเตียงไปบริจาคให้แก่พี่น้องผู้ขาดแคลนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาบุญเอากุศลร่วมกันในครั้งนี้พี่น้องเอ้ย เอ้า บ่าวเตียงขอตัวเดินทางกลับก่อนวันนี้พี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง